ขอเจริญสุขสวัสดีแด่ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพจะมาบรรยายธรรมะสั้นๆสักสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือ โลกกลมๆใบนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ของฟรีไม่เคยมีของดีไม่เคยถูก อยู่ให้เขาไว้ใจ ไปให้เขาคิดถึง คนเราต้องเดินหน้าเวลาไม่เคยถอยหลัง ไม่ต้องสนใจว่าแมวจะสีขาวหรือดำ ขอให้จับหนูได้ก็พอแล้ว ยิ่งมีใจศรัทธายิ่งต้องมีสายตาที่เยือกเย็น ในโลกกลมๆใบนี้ไม่มีคำว่าแน่นอน คนเราเมื่อตัวตายก็ต้องลงดิน ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด เหตุผลของคนคนหนึ่ง อาจไม่ใช่ของคนอีกคนหนึ่ง ถ้าไม่ลองก้าวจะไม่มีวันรู้ได้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร หนทางอันยาวไกลนับหมื่นลี้ ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรกก่อนเสมอ ปัญหาทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้น จะเห็นค่าของความอบอุ่น ก็เมื่อต้องผ่านความเหน็บหนาวมาแล้ว อันตรายที่สุดคือการคาดหวัง เริ่มต้นดีแล้ว ลงท้ายก็ต้องดีด้วย อย่ายอมแพ้ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ จงใช้สติอย่าใช้แต่อารมณ์ เบื้องหลังของความเข้มแข็งสมควรมีความอ่อนโยน ไม่มีคำว่าบังเอิญในเรื่องของความรัก มีแต่คำว่าตั้งใจ ยินดีกับสิ่งที่ได้มา และยอมรับกับสิ่งที่เสียไป หลังพายุผ่านไปฟ้าย่อมสดใสเสมอ หลังผ่านปัญหาจะรู้ว่าปัญหานั้นเล็กนิดเดียว ไม่เป็นขุนนางน่ะได้ แต่ไม่เป็นคนไม่ได้ มีแต่วันนี้ที่มีค่า ไม่มีวันหน้าวันหลัง เมื่อวานก็สายเกินไปแล้ว พรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึง อย่าหวังว่าจะได้รับความรักจากคนที่คุณรัก เพราะคนที่คุณรักไม่ได้รักคุณหมดทุกคน เพื่อนทั่วไปไม่เคยเห็นคุณร้องไห้ เพื่อนแท้มีหัวไหล่ไว้คอยซับน้ำตา เพื่อนทั่วไปถือขวดไวน์ติดมือมางานปาร์ตี้ของคุณ เพื่อนแท้จะมาแต่หัววันเพื่อช่วยคุณเตรียมงาน เพื่อนทั่วไปคาดหวังให้คุณเคียงข้างเขาเสมอ เพื่อนแท้คาดหวังที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป เพื่อนทั่วไปเข้าหาผลประโยชน์ที่หวังได้รับจากเรา เจริญพร